สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะชวนไปชม การแกะสลักน้ำแข็งในเทศกาลน้ำแข็งเมืองฮาร์บินประเทศจีนนะคะ ปีนี้ไทยได้ที่หนึ่งอีกแล้วค่ะ แล้วก็ได้ที่สามมาอีกสองรางวัลนะคะ ผลงานตุ๊กตุ๊กออนทัวร์นักศึกษาอาชีวะ เสาวภานะคะ คว้าแชมป์แกะสลักนานาชาตินะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นตุ๊กตุ๊กนะคะ แต่ว่ามีหน้ายักษ์อยู่ข้างหน้า และด้านข้างก็มี ผีตาโขนนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เป็นเงาะนะคะ นี่ผลงาน ของ สระบุรีนะมั้งคะ หรือว่าสุราษฎร์ ของสุราษฎร์ธานีค่ะ คว้ารางวัลที่สามมาด้วยนะคะ เป็นมนุษย์กับธรรมชาตินะคะ ส่วนอันนี้ผลงานโลกแห่งสันติภาพนะคะ เป็นของ อาชีวศึกษาสระบุรีค่ะ ได้ที่สามมาเหมือนกันค่ะ เราได้ที่หนึ่ง ได้แชมป์หนึ่งรางวัลนะคะ แล้วก็รางวัลที่สามอีกสองรางวัล อันนี้เป็นด้านข้างของรางวัลที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปผีตาโขนนะคะ นะคะ ดูไม่เบื่อนะคะ นักศึกษาไทยไม่มีไม่ใช่เป็นประเทศที่มีหิมะมีน้ำแข็งมากนะคะ แต่เราก็ไปได้ชนะมาหลายครั้งแล้วค่ะ ที่เมืองฮาร์บินนะคะ นี่เขาบอกว่าเด็กอาชีวะประกาศศักดาคว้าแชมป์แกะสลักน้ำแข็งนะคะ ดูไม่เบื่อเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เขาจะมี แถบกั้นไว้เลยห้ามเข้าไปใกล้นะคะ ประกาศรางวัลแล้ว นี่ค่ะ สวยนะคะ นี่ค่ะผู้ทำผลงานเก่งมากค่ะ นี่ถือธงชาติอย่างภาคภูมิใจค่ะ ชอบค่ะแม่ครูเคยไปดูที่ฮอกไกโดค่ะ แต่ฮาร์บินยังไม่เคยไป ชอบค่ะ การแกะสลักน้ำแข็งค่ะ นี่นะคะ ได้ดูได้จุใจเลยค่ะ นี่นะคะ ทีมงานนะคะชนะเลิศค่ะ ผลงานตุ๊กตุ๊กออนทัวร์นะคะ ได้แชมป์แกะสลักน้ำแข็งนานาชาตินะคะ ที่เมืองฮาร์บินค่ะ หวังว่าทุกคนมีความสุขในการดูนะคะ สวัสดีค่ะ